นักเรียนทั้งหมดเคารพธงชาติทั้งหมดตรง
เราแถวเดียวหรือสอง ซุ่มถ่ายภาพ ให้ซุ่มถ่ายภาพ
ขึ้นข้างบนเลย ขึ้นข้างบนเลย
นักเรียนทั้งหมดพนมมือ
ศึกษามุกดาหาร
ประธานที่เคารพ ข้าพเจ้า นางสาวจันทิมาสินสมบัติ ในนามประธานจัดงานพร้อมคณะกรรมการจัดกิจกรรมวันแม่เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พิธีลงนามถวายพระพร พิธีสดุดีเทิดพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล มีกิจกรรมการแข่งขัน
ก่อนท่านก็เป็นพระราชินีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทีนี้พอรัชกาลที่ 10 ขึ้นครองราชย์
ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ การแสดงชุดแม่ของแผ่นดินนะคะ คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเรานะคะ
เป็นมหา ราชินี สิริโฉมทรงโสภี สง่าคู่พระบารมี องค์มหาราชา เหมือนหนึ่ง ร่มใส ใบงาม ทั่วสยาม ช่ำด้วยพระเมตตา ดุจสวรรค์ ทรงพระองค์ลงมา ประหนึ่งดังพระมารดา ชาวประชาทั้งแผ่นดิน สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ เนรมิต ชาวไทยอยู่ดีมีกิน ส่งเสริมหัตถกรรมงานศิลป์ เรื่องชื่อถิ่น งามศิลปะผ้าไหม น้อมจิต น้อมกล่าววันทา องค์มหา ราชินีไทย
สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมความแม่ประกอบ รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกเล็กน้อย น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ถ้าแม่ มีแต่ความรัก ต้องทำยังไงต้องทำยังไง เอาแบบนี้กันดีไหม มาลองทำกัน One, two, three. รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่รักให้นานๆได้ไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่รักให้นานๆได้ไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you แค่สามคำ I love you I love you.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับป.2 หน่อยค่ะป.2 นะคะ ขอเรียนเชิญหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะคะคุณครูปฏิพัฒน์บ้องเสียงนะคะ มอบรางวัลให้กับนักเรียนระดับชั้นป.2 นะคะ น้องๆแสดงสวยไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะป.3 อย่ายอมแพ้
อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่นี่เอ๋ย มือไกวเปล แม่นี่ที่เหเพลงกลอน ว่าควันเอ้ยควันมาอย่าร้องไห้งอแงที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่ที่เอาเดือนต่างตายเอาร่มไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจน ใหญ่ รักไม่มีขอแม่ ของเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป
ลูกโตแล้วนะคะโตแล้ว
มีความห่วงใย
เมื่อกี้ยังอุ้มอยู่เลยนะคะ
ไปก่อย เพียงทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงของใครเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เอ่อ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา
ลูกโตแล้วนะคะโตแล้ว เมื่อกี้ยังอุ้มอยู่เลยนะคะ
ไปก่อย เพียงทางกลางป่า อย่าลืม
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง
ไม่ต้องไปแคร์แล้ว
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจและ เลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่าน อยู่นานเท่านาน ไม่คิดลืมค่าน้ำนม แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วัน แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้า
ล้างจานเจ้าคือขี้คร้านขี้คร้านคักแน่ควรพี่แทน
เราแต่คอยว่าใส่เค็มมันบอกเอาไหนต้องเป็นแม่คอยซื้อจากแค่คือคือที่ล้างต่อไป คนถึงกับคนที่ให้ในใจคือว่าสั่งไปคือเขาขอ แล้วบอกเพื่อนเบิดบ้านนี่เหมือนกับจานที่ใส่พอดีแต่ว่าสั่งเป็นปีแล้วที่เอาใส่มาใส่อาหารเมนูคือออกเย็นโบออกข้าวโอเองแค่ จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหารไปเดี๋ยวนี้ ซื้อให้หาขายแต่ก็ยากไอ้นี่คือโตที่ใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอนตาของข้าวป่วยยังให้มันล้างถ้วยโอ้แค่น้องคุณแม่
แต่แม่อุ้มท้องรองเจ้า บ่เคยจมเบา ก่อนข้าวบ่น้ำดูแล แม่ใส่ล้างจานเจ้าคือขี้คร้านขี้คร้านคักแน่ควรพี่แทน แม่ ล้างถ้วยให้แน่เด้อลูกหลาเอ้ย
แล้วบอกเพื่อนเบิดบ้านนี่เหมือนกับจานที่ใส่พอดีแต่ว่าสั่ง มาใส่อาหาร เมนูคือออกเรียนโมปักลาลีโอเองแค่ จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร บักเดี๋ยวนี้ สิเคยหาดได้ก็บอกยายคนนี้คือจมที่ใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอนจากมันพาป่วยยังให้มาล้างถ้วยโทษแท้หนอคุณแม่
แม่ จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภวราปัญชาชื่อเล่นมีนาค่ะ
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรคะ
เพลงเรียงความเรื่องแม่ค่ะ
โอ้
เป็นมาลัยกราบ น้อมบูชา เมนผู้คนบน คุณครูสั่งให้เขียนเรียงความเรื่องแม่ฉัน บอกให้ส่งให้ทันวันพรุ่งนี้ มันยากจังทำไม่ไหว มือแม่ไม่มี แล้วจะเขียนให้ดียังไง เป็นห่วงก็ไม่รู้ ดูแลก็ไม่คุ้น กอดแม่อุ่นจริงๆ มันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันไป ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี ผมผ้าไม่เคยอุ่นเลย กอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ ไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียน ให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ บนหน้ากระดาษก็ลบน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใคร จงรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะ หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ถ้าแม่ฟังอยู่ มา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ถ้า นานา นา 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 ครูสั่งให้เขียนเรียงความเรื่องแม่ฉัน บอกให้สัญ วันพรุ่งนี้ มันยากจังทำไม่ไหว หนูแม่ไม่มี แล้วจะเขียนให้ดีอย่างไร มันจริงไหม ทำอาหาร ใจ ไม่มีเพลง ไม่เคยอุ่นเลยก่อนนอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ วันแม่เอาแต่ก็ลบน้ำตา หน้ากันผ่านไป พอดีแค่ฝันไป ไม่มีเพลงเก่าๆไม่มี อุ่นผ้าไม่เคยอุ่นเลยก่อนนอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ ก้มหน้ากันตาก็ลบน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่แล้วแม่อยู่ไหน แล้วแม่เป็นใครช่วยส่งไลน์กลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงแม่หน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี นานา นา นา สั่งให้เขียน เรื่องความเรื่องแม่ฉัน นี้ ยากจัง ยังไง น้องนากัน ทานอาหาร แค่ฟังไป ไม่มี องค์พ่อไม่เคยดูเลยก่อนนอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับ เดียวได้ทุกที อะไรจะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ แม่ยังก็เลอะน้ำตา พอแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี หนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี นะ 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 ปูมีเพียงเลี้ยงข้างให้แม่ฉัน ไม่ต้องไม่ทำวันพรุ่งนี้ แม่ ทำไม ไม่มี ไม่มีใครทำไว้ ไม่ ไม่เคยหยุดใจ นอนหลับก็ยัง ทุกที มันยากจังทำไม่ไหว หนู ไม่มี